จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าโยบต้องการจะสู้คดีกับพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ เรายังอยู่กันในโครงการอ่านพระวจนะให้จบหนึ่งรอบนะครับในหนึ่งปี พี่น้องครับวันนี้เราอ่านกันในพระธรรมโยบนะครับ <coughs> บทที่เก้าบทที่สิบและบทที่สิบเอ็ดครับ น้องครับบทที่เก้าบทที่สิบ โยบตอบโต้ กับบินดัด นะครับ และบทสิบเอ็ดนั้น ดาบที่สามคือ โสฟาเพื่อนรักคนสุดท้ายได้มา พูดกับโยบเอาละครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามกันครับ ในบทที่เก้าและบทที่สิบครับ จุดเน้นการโต้ตอบของโยบนั้นเน้นไปที่พระลักษณะพระเจ้า เน้นไปที่ความยุติธรรมของพระองค์ และภาพที่อยู่ในความคิดของโยบนั้นคือเขาต้องการจะพบพระเจ้าเพื่อจะสู้คดีกับพระองค์น้องครับโอกาสที่โยบพูดแบบนี้นะฮะ เป็นสิ่งที่โยบต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าเขามีความซื่อสัตย์ต่อพระเจ้ามีความจงรักภักดีต่อพระองค์เหตุไฉนใหญ่ต้องมาเจอสิ่งร้ายๆเหล่านี้เหมือนกับเพื่อนของโยบที่บอกก่อนหน้านี้ ว่าพระเจ้าทรงยุติธรรม เมื่อพระเจ้าทรงยุติธรรมถ้าทำบาปจะต้องถูกพิพากษา ดังนั้นโยบจึงขอสู้คดีกับพระเจ้าว่า พระเจ้าช่วยบอกเขาหน่อยว่า ตัวโยบนั้นทำอะไรผิด ท่านที่รักครับบทที่เก้าบทที่สิบนะ โยบมีคำถามสามคำถามที่เจ็บปวดหัวใจถามพระเจ้าและถามเพื่อนๆของโยบด้วยเป็นการตอบโต้บินดัด นะครับในบทที่เก้าข้อหนึ่ง สิบสามเนี่ยหนึ่งถึงสิบสามนะครับ โยบบอกว่าตัวโยบเอง เมื่ออยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า เขาจะสามารถชอบธรรมได้อย่างไร นะครับ พอข้อสิบสี่ถึงข้อสามสิบห้า โยบก็ถามอีกครับว่า แล้วเขาจะพบกับพระเจ้าเพื่อสู้กับคดีสู้คดีกับพระองค์ได้ที่ไหนและอย่างไร และคำถามสุดท้าย นะครับในบทที่สิบ ในข้อสิบแปดโยบถามว่าแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ย ให้ตัวโยบเกิดจากครรภ์มารดาทำไม ท่านที่รักครับคำถามเหล่านี้เป็นการถ้าเราพิจารณาดีเนี่ยเป็นการเชื่อมโยงวิถีชีวิตของโยบนะครับเพราะโยบเองเป็นคนที่มีความชอบธรรมนะครับพระเจ้าบอกเขาเป็นคนที่เป็นคนดีรอบคอบไม่มีทิฏฐิ ดังนั้นตัวโยบเองต้องการจะพิสูจน์และ มนุษย์คนไหนล่ะครับจะสามารถพิสูจน์โยบต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าว่าเป็นคนชอบธรรม แล้วโยบจะสามารถสู้คดีกับพระเจ้าได้ไหม ถ้าพระเจ้าไม่เสด็จมา แล้วโยบจะพบพระองค์ได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่โยบระบายนะครับ แล้วสิ่งที่เขาต้องการ จากการพูดถึงความทุกข์ทรมานใจที่อยู่ในใจเป็นความอัดอั้นใจหลังจากที่เขา พบพระลักษณะพระเจ้าตามที่บินดัดได้กล่าวอ้างว่าพระเจ้าทรงยุติธรรมพระองค์ทรงพิพากษาแน่ถ้าคนทำบาป น้องครับในข้อบทที่เก้าข้อหนึ่งถึงข้อสิบสามเนี่ยโยบบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยจะสามารถชอบธรรมต่อพระพักตร์พระเจ้าได้อย่างไรพี่น้องครับไม่ไม่ใช่ว่าเขาจะรอดหรือไม่รอดนะครับแต่มันเป็นคำพูดเป็นคำถาม ที่คนคนหนึ่ง จะพยายามสู้คดีกับพระเจ้า แต่ไม่สามารถสู้กับพระเจ้าได้ เพราะโยบรู้ว่า สู้กับพระองค์สู้ยังไงก็แพ้ ครับ โยบบอกว่าถ้าถาม พระเจ้า นะครับสมมติถ้ามี มีการไต่สวนพระเจ้าสัก หนึ่งพัน คำถามเนี่ย จะมีสักหนึ่งคำถามไหมที่พระเจ้าพระองค์ทรงตอบแล้วแบบโยบชนะอย่างเงี้ย ครับโยโยบรู้ไม่รู้ว่าจะมีวิธีใดที่จะสามารถ เคลียร์ตัวเองต่อหน้าเพื่อนๆได้ว่าตัวเขาเองไม่มีความบาปนะครับ พี่น้องครับโยบเลยพุ่งไปที่พระลักษณะของพระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระลักษณะที่พระองค์ทรงมีพระปัญญาพระองค์ทรงมีพระพลานุภาพนะครับพระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจดังนั้นโยบจึงบอกว่าแล้วใครเล่าที่จะสามารถขึ้นศาลและไปสู้คดีกับคนที่มีฤทธิ์อำนาจอย่างนั้นผู้ที่มีฤทธิ์อำนาจอย่างนั้นผู้ที่ สร้างสวรรค์นะครับสร้างพิภพสร้างดวงดาวและสร้างคลื่นในทะเล ไม่เพียงเท่านั้นนะครับโยบยังบอกว่าพระเจ้านั้นพระองค์ทรงยังอยู่ชั่วนิรันดร์และพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงไม่ประจักษ์แก่ตานะครับ ดังนั้น พระเจ้าพระองค์ทรงทำสิ่งที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์ครับและไม่มีใครสามารถที่จะสงสัยพระองค์ได้ครับ มีในข้อสิบสามครับพูดถึงราหับราหับนี้เป็นสัตว์ประหลาดในทะเลนะครับเป็นคนและกับเป็นคนละคนกับนางราหับนะครับนี่คือสัตว์สัตว์ ดึกดำบรรพ์เป็นสัตว์ประหลาดในทะเลเป็นสัตว์ในตำนานนะครับบอกว่าราหับเองก็ยังต้องก้มหัวให้กับพระเจ้าต้องยอมให้กับพระเจ้า นะครับเพราะว่า ไม่มีใครที่จะสามารถ ต่อสู้กับพระเจ้าได้ ในข้อสิบสี่ถึงข้อสามสิบห้าครับ โยบพูดประมาณว่าแล้วตัวเขาเองเนี่ย จะสามารถพบพระองค์ เพื่อสู้คดีได้ที่ไหน นะครับดังนั้นถ้าโยบจะพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นคนชอบธรรมโยบต้องสู้คดีกับพระเจ้าใช่ไหม แล้วพระเจ้ายอมไหมล่ะที่จะมาสู้คดีกับเขา โอ้พี่น้องครับนี่โยบถามเพื่อนนะฮะ ในข้อสิบสี่ถึงข้อสิบเก้าบอกว่า ถ้าพระเจ้าเสด็จมา แล้วตัวโยบเองจะพูดอะไรได้ โยบ นะจะตอบได้อย่างไร จะเลือกถ้อยคำอะไรมาตอบโต้กับพระเจ้า ครับ ถ้าพระเจ้าตอบโยบก็เชื่อว่านั่นน่ะไม่ใช่เสียงพระเจ้าแน่ๆนะ เพราะว่า โยบรู้ว่าพระเจ้าพระเจ้าไม่พูด ไม่พูดตามกระแสลมหรอก นะครับ ดังนั้น ถ้าโยบพูดผิดพระเจ้าก็จะทรมานเขามากขึ้นนะครับนี่คือความคิดของโยบนะครับ จริงๆแล้วนะครับพี่น้องที่รักครับถ้าเราอ่านไปตอนท้ายๆนะครับบทที่สามสิบแปดถึงบทที่สี่สิบเอ็ดเนี่ย เราก็จะพบว่า พระเจ้าเนี่ย พระองค์ทรงมาปรากฏแก่โยบแล้วพระองค์ทรงถามโยบทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดคำถาม น้องรู้ไหมครับโยบไม่สามารถตอบคำถามข้อใดข้อหนึ่งได้เลยไม่มีแม้แต่ข้อเดียวครับ ดังนั้นโยบจึงต้องยอมรับยอมรับน้ำพระทัยพระเจ้ายอมรับในฤทธิ์อำนาจของพระองค์ยอมรับในอธิปไตยของพระเจ้า นะครับดังนั้นโยบพอถึงตอนท้ายพี่น้องจะรู้ว่าโยบยอมรับนะครับแล้วก็ เงียบปากไม่พูดอะไรเลยนะครับ ในข้อที่ยี่สิบถึงข้อที่ยี่สิบสี่ครับ โยบบอกว่าแม้ข้าจะดีพร้อมพระองค์ก็จะพิสูจน์ว่าข้าผิด ไหมครับ ทั้งบินดัดและเอลิฟัสเองก็อ้างว่าพระเจ้าพระองค์ทรงตอบแทนแก่คนชอบธรรมพระองค์ทรงประทานรางวัลแก่คนชอบธรรมและพระองค์ทรงพิพากษาคนชั่วร้าย แต่โยบบอกว่า บางครั้งนะ พระเจ้าก็ทรงทำลายคนชอบธรรมด้วยและพระองค์ทรงก็ทำลายคนชั่วด้วย เห็นไหม โลกนี้มีผู้พิพากษาที่อยุติธรรม พระเจ้ายังปล่อยเลยพระเจ้ายังไม่เห็นทำอะไรเลย พี่น้องครับ ตอนนี้เนี่ยโยบกำลัง กำลังคล้ายๆจะบอกว่าพระเจ้าพระองค์ทรงไม่ยุติธรรมดังที่บินดัดและเอลิฟัสกล่าวมาฮะ โยบโยบบอกว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรมต่อตัวเขาเองและต่อครอบครัวเขาลูกเขา ลูกเขาก็ไม่ได้ทำบาปอะไรอย่างที่บินดัดกล่าวหาแต่ต้องมาตายอย่างนี้เนี่ย ครับ ดังนั้น นะครับ โยบบอกว่าพระเจ้าพระองค์ทรงปิดตาบรรดาผู้พิพากษาของโลก ถ้าไม่ใช่พระองค์แล้วจะเป็นใครกันเล่า ดังนั้นโยบกำลังพูดว่าพระเจ้า ไม่ได้ยุติธรรมนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ยุติธรรมต่อโลกนะไม่ยุติธรรมต่อตัวเขาและครอบครัวเขาครับในข้อยี่สิบห้าถึงข้อสามสิบเอ็ดนะครับโยบบอกว่า ถ้าโยบเองอยากจะมีความสุขและมันจะเป็นประโยชน์อะไรอ่ะ เพราะว่า ชีวิตของเขาเนี่ย มันไปอย่างรวดเร็วเดี๋ยวก็ตายแล้ว นะอยู่ในบนโลกนี้ไม่นานหรอกพระเจ้าให้เกิดมาแป๊บเดียวพบความทุกข์เดี๋ยวข้าก็จะต้องตายแล้ว มันไม่ได้ยืนยาวนานหรอกมันไม่ได้ไปอย่างเชื่องช้าแต่มันไปอย่างรวดเร็วเหมือนเรือที่ทำด้วยต้นอ้อที่แล่นไปตามริมน้ำอย่างรวดเร็วเหมือนอินทรีที่โฉบลงมาจากท้องฟ้าเห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าโยบเองมีทัศนคติแบบไหนครับ ที่ดีนะต่อความทุกข์ยากลำบากเขายิ้มให้กับความทุกข์นะครับ แต่ สิ่งเหล่านั้นน่ะมันเปลี่ยนแปลงอะไรเขาไหมโยบกำลังบอกอย่างนั้นนะครับ แม้เขาจะมีทัศนคติที่ดีต่อความทุกข์ยากลำบากแต่ความทุกข์ยากลำบากนั้นนะเขากำลังบอกกับเพื่อนโยบบอกกับพระเจ้าว่า มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเขาก็ยังทุกข์เหมือนเดิม นะครับและเขาเองรู้สึกผิดต่อพระพักตร์พระเจ้าที่เพื่อนปฏิเสธ เพื่อนปักปำเขาว่าเขายังทำไมครับทำบาปฮะ นะ แต่ตัวเขาเองนั้นนั่งอยู่บนกองขี้เถ้าด้วยความเจ็บปวด แม้ว่าเขาจะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าชำระล้าง แต่สิ่งที่เขายังกลัว นะครับกลัวในสิ่งที่พระเจ้าจะทำ โยบเชื่อว่าเชื่อว่าพระเจ้ากำลังต่อต้านตัวเขา นะครับ พี่น้องครับ แม้โยบจะยิ้ม ให้กับความทุกข์แม้โยบจะมีทัศนคติที่ดีให้กับความทุกข์ นั่นก็ไม่ได้หมายทำให้ ผู้พิพากษา หรือพระเจ้าบอกว่า ไม่สามารถพูดได้ว่าโยบมีความผิดนะ นะครับพอข้อสามสิบสองถึงข้อสามสิบห้าเนี่ย โยบบอกว่า ถ้ามีคนกลาง คือหมายความว่า พระเจ้าเองอะพระองค์ไม่ใช่มนุษย์อย่างเราไง โยบบอกว่าพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ ดังนั้นถ้า โยบกับพระเจ้ามาสู้คดีกัน นะแล้วไม่มีคนกลางนะไม่ต้องมีทนายนะ โยบกับพระเจ้ามาสู้กัน แล้วให้พระองค์เอาไม้เรียวออกไปก่อน นะ แล้วมาสู้กัน โยบจะสามารถพูดแบบไม่เกรงใจพระเจ้าเลยแบบไม่กลัวพระเจ้าเลยพูดว่าไหนพระเจ้าพูดมาซิว่าเขาผิดตรงไหนเขาทำอะไรทำไมถึงเจอแบบนี้ เห็นไหมครับ พี่น้องครับตอนนี้ครับ มีคำว่าคนกลางระหว่างโยบกับพระเจ้า เราเห็นภาพของใครครับพี่น้องเราเห็นภาพของ พระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับเพราะว่า พระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ ดังนั้นพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์จึงไม่มีคนกลางระหว่างโยบกับพระเจ้าที่จะทำการสู้คดีกันได้ครับ เพราะโยบกำลังจินตนาการภาพว่า ถ้าพระเจ้าเป็นมนุษย์และเขาเป็นมนุษย์เหมือนกันเนี่ย แน่นอนครับมาเจอกันมาสู้คดีกันมาถกกันด้วยเหตุและผลสิ นะว่าเขาผิดเรื่องอะไรแต่เนื่องจากว่า พระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ไม่มีคนกลาง นี่คือภาพของพระเยซูคริสต์ที่เข้ามาครับพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าและพระองค์ทรงเป็นมนุษย์เพื่อเปิดเผยพระบิดาครับและพระองค์ทรงนำคนบาปเหล่านั้นมาหาพระเจ้า นะ พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่โยบวิงวอนมานานนับหลายร้อยหลายพันปีจนกระทั่งพระเยซูคริสต์มาบังเกิด และพบแล้วครับคนกลางระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ครับ พอเข้าบทที่สิบนี้นะครับโยบโต้แย้งต่อพระเจ้าเป็นคำถามที่โยบทูลกับพระเจ้าโดยตรงถึงพระลักษณะของพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างชีวิตเขา พระเจ้าสร้างเขา <coughs> และให้ชีวิตแก่เขา พระเจ้านะครับในข้อสามบอกว่าพระองค์ทรงเห็นดีหรือที่จะบีบบังคับที่จะดูหมิ่นผลงานแห่งฝีพระหัตถ์ของพระองค์หมายความว่าพระเจ้าทรงสร้างโยบด้วยฝีพระหัตถ์พระองค์บัดนี้พระองค์จะทรงทำลายโลกโยบอย่างนั้นหรือในข้อข้อแปดบอกว่าพระองค์ทรงปั้นข้าพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์บัดนี้พระองค์จะทรงหันมาทำลายข้าพระองค์อย่างนั้นหรือเห็นไหมครับ ดังนั้นในข้อสิบแปดโยบจึงถามพระเจ้าว่าไฉนพระองค์จึงจึงทรงนำข้าพระองค์ออกจากครรภ์มารดา ไหมฮะ น้องครับถ้าเราพิจารณาในบริบทของบทที่สิบทั้งหมดเนี่ย โยบมองไปที่พระลักษณะพระเจ้าและยอมรับในพระลักษณะพระองค์ว่า พระองค์นั้น ไม่เหมือนกับมนุษย์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าอยู่ในนิรันดร์กาล พระองค์ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยเวลา พระองค์ทรงรอบรู้ทุกอย่างพระองค์ทรงรู้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเบื้องปลายพระองค์ไม่จำเป็นต้องสอบสวนอะไรเลยพระองค์ทรงรู้ดีอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้โยบเองต้องการที่จะสู้คดีกับพระเจ้าใช่ไหมครับต่อมา โยบต้องการที่จะหาคนกลางที่จะช่วยเขา เพื่อที่จะไม่ให้เขาต้องถูกการพิพากษาเพราะพระเจ้าเองเป็นผู้ที่คอยเฝ้าคอยดูโยบทุกฝีก้าว ในข้อสิบหกบอกว่า พระเจ้านั้นพระองค์ทรงไล่ไล่ตามโยบนะครับไล่ล่าโยบเหมือนกับสิงโตล่าเหยื่อ และ พระเจ้าพระองค์จะทรงโจมตีโยบด้วยกองทัพใหม่ๆและพระองค์ทรงให้พยานในบรรดาพยานต่างๆที่จะกล่าวปรักปรำโยบโยบพระเจ้าพระองค์ทรงมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะต่อสู้กับโยบโยบไม่มีทางที่จะชนะพระเจ้าได้ดังนั้นโยบบอกว่าตัวเขาเองถูกล้อมไว้แล้วจึงไม่มีทางออก ไม่มีทางออกอะไรเลยกับปัญหาที่เกิดขึ้นความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นดังนั้นโยบจึงถามพระเจ้าในคำถามในข้อสิบแปดบอกว่าทำไมพระองค์จึงนำข้าพระองค์ออกจากครรภ์มารดา นะครับ ดังนั้น ถ้า ถ้าพระเจ้าพระองค์ทรงนำโยบออกจากครรภ์มารดาโยบกำลังบอกพระเจ้าว่าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาประทานความ สงบสุขนะครับในสุขภาพร่างกายกับเขาก่อนที่เขาจะสิ้นชีวิตลง นะ อีกนัยยะหนึ่งก็คือว่า ถ้าจะให้เขาตายไปเนี่ยนะซึ่งโยบก็รู้ดีว่าอีกไม่ช้าไม่นานเขาใกล้จะตายแล้วนะซึ่งเป็นความเข้าใจของเขาเอง ดังนั้นถ้าพระเจ้าจะให้เขาตายขอให้เขาตายแบบ ไม่ทุกข์ทรมานได้ไหม นะ จริงๆแล้วนะครับพี่น้องครับ สิ่งที่โยบพูดโยบถามเนี่ยนะครับบอกกับพระเจ้าคุยกับพระเจ้าแบบนี้เนี่ยพี่น้องคิดว่าโยบเข้าใจในสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำไหม ไม่เข้าใจเลยครับ แต่พวกเราเนี่ยเราอ่านอ่านในพระคัมภีร์ตอนนี้เราเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นอะไรในหน้าพระบัลลังก์ของพระเจ้าในในสวรรค์ในการชุมนุมทูตสวรรค์ใช่ไหมครับเราเห็นว่าพระเจ้า พระองค์ทรงใช้โยบเพื่อเป็นอุปกรณ์ในการที่จะปิดปากมารซาตาน นะครับว่าโยบเองยังซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อพระเจ้า มารซาตานบอกว่าเขาจงรักภักดีกับพระองค์เปล่าๆอย่างนั้นหรือเพราะพระองค์ทรงอวยพรเขาไงโยบจึงซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อพระองค์ นะครับ ดังนั้นพระเจ้าจึงใช้โยบนี่แหละครับความซื่อสัตย์ของเขาความจงรักภักดีของเขาเป็นอุปกรณ์ในการต่อสู้กับมารซาตานครับ ดังนั้น เหมือนกับตอนที่ยูดาสอิสคาริโอนนะครับ บอกกับนาง มารีนะครับ มารีมาธา นะขณะที่มารีมาธา <coughs> เอาน้ำหอมนาราดานะครับชโลมที่พระบาทนะครับและพระเศียรของพระเยซูคริสต์นั้นบอกว่าโอ้ย ทำทำแบบนี้ทำไมน้ำมันเสียเปล่าๆเอาไปขายเอาเงินไปช่วยคนจนดีกว่า บางครั้งเนี่ยครับ สิ่งที่โยบพูดไปเนี่ยไม่เข้าใจฮะไม่เข้าใจพระเจ้า เหมือนกับที่ยูดาสไม่เข้าใจมารี ดังนั้นโยบเองนะครับเขากำลังถวายพระเกียรติพระเจ้าด้วยอะไรรู้ไหมฮะ ด้วยความทุกข์ทรมานที่เขาเป็นอยู่ ความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีความเชื่อที่เขามีอยู่ในพระเจ้า นะครับและสิ่งนี้แหละที่พระเจ้าทรงต้องการครับเพื่อพระเจ้าจะใช้สิ่งนี้ในการปิดปากมารซาตานว่าพระเจ้าพระองค์ทรงสัพพัญญูพระองค์ทรงรู้ดีว่าใครเป็นอย่างไรพี่น้องที่รักครับหลายครั้งเราเห็นว่าการงานของพระเจ้าที่พระเจ้าส่งมิชชันนารีออกไปนะครับอย่างในพี่น้องที่จากสัมพันธ์ภาคกลางเนี่ยเราเห็นว่ามีมิชชันนารีหลายคนที่เอาชีวิตมาทิ้ง ในภาคกลางครับ อาจารย์อะไรนะผมจำชื่อไม่ได้นะครับที่ไผ่สาลีไหมครับอาจารย์โคลส ท่าน นะครับ ผมจำได้นะป้าแจ้วเล่าให้ฟังบอกว่า อาจารย์อย่าไปไปเลยเขาจะยิงอาจารย์ นะครับสุดท้ายอาจารย์บอกไม่เป็นไรถ้าพระเจ้าอนุญาตให้ยิงเขาเนี่ย ก็ยิงเถอะสุดท้ายอาจารย์โค้ดก็ไปจริงๆครับพอไปถึงจอดรถเท่านั้นนะครับ นะครับคนที่มีอิทธิพลในสมัยนั้นก็ยิงอาจารย์โค้ดเลยครับยิงตายเลยฮะ แล้วถามว่า ทำไมทำไมพระเจ้าให้เกิดขึ้น นะครับ เราเราไม่เข้าใจครับ แต่สิ่งนั้นเนี่ยคนที่ถูกยิงเนี่ย เขาเขาเต็มใจที่จะถวายพระเกียรติพระเจ้าด้วยชีวิตของเขาด้วยความเชื่อที่เขามีอยู่ โยบก็เหมือนกันฮะ โยบถวาย ความทุกข์ทรมานในชีวิตเขา และถวายความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีความเชื่อความศรัทธาที่มีอยู่ในพระเจ้าถึงวันนี้เขาไม่เข้าใจสถานการณ์ <coughs> ขออภัยครับพี่น้อง โยบไม่เข้าใจสถานการณ์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยเป็นเพราะอะไร และสิ่งที่เขาเจ็บช้ำมากที่สุดก็คือเพื่อน นะครับที่เขารักที่เขาผูกพันเนี่ย ไม่เข้าใจเขามาซ้ำเติมเขา ในบทที่สิบเอ็ดครับหลังจากที่เอลิฟัส และบินดัดกล่าวหาโยบแล้วนะครับ <coughs> โยบก็ ตอบโต้ จริงๆแล้วนะครับเพื่อนคนที่สามพอมาถึงตรงนี้เพื่อนคนที่สามที่ชื่อว่าโสฟานะครับโสฟาคนนี้พอหลังจากที่ฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยจริงๆน่าจะมีความรู้สึก ความรู้สึกที่เห็นอกเห็นใจโยบนะครับแต่เปล่าเลยครับ โสฟาไม่ได้เห็นอกเห็นใจโยบเลยแต่เขามีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่กำลังบอกว่าโยบ โยบทำไม่ถูกและโยบเองสมควรที่จะกลับใจและสารภาพบาปกับพระเจ้า นะครับในบทที่สิบเอ็ดเนี่ยโสฟามีข้อกล่าวหาแก่โยบสามข้อกล่าวหาด้วยกัน อันแรกเลยโยบมีความผิดโยบผิดนะ ในข้อสองบอกว่าคนช่างพูดจะนับว่าเป็นคนชอบธรรมอย่างนั้นหรือ เห็นไหมครับ กำลังบอกโยบว่าโยบไม่ใช่เป็นคนที่เป็นคนชอบธรรมต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้านะ โยบไม่ใช่คนที่พระเจ้าทรงพอพระทัยนะ นะครับและคำพูดของโสฟาเนี่ย โสฟาบอกว่าท่านเนี่ย ถ้อยคำของท่านมากมายเหลือเกินภาษาเดิมเนี่ยเป็นเหมือนกับการพ่นลมจากถุงลมนะครับ มีแต่ลมออกมาเพราะว่าลมที่ออกมาจากปากโยบเนี่ยมันเป็นลมที่ไร้สาระลมที่เปล่าประโยชน์ลมที่มันไม่มีอะไรเลยพูดมามันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงนะครับโสฟากำลังพูดแบบนั้นนะ ซึ่ง บอกว่าสิ่งที่โยบเกี่ยวพูดเกี่ยวกับพระเจ้าเนี่ยมันไม่เป็นความจริงเลย นะแล้วก็สิ่งที่โยบพูดออกมาเนี่ยเป็นเป็นคำพูดพล่อยๆเป็นคำพูดที่ไร้สาระเป็นคนที่พูดแบบไม่คิดเนี่ยเพราะนั้นสิ่งที่โยบพูดมาถือเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นเลย ตัวโยบเองไม่ใช่บริสุทธิ์เฉพาะพระพักตร์พระเจ้านะ โยบไม่ใช่ คนที่พระเจ้าทรงพอพระทัยถ้าพระเจ้าพอพระทัยโยบไม่เป็นสภาพแบบนี้หรอก นะครับข้อกล่าวหาที่สองครับ โยบไม่รู้จักพระเจ้าเลย โซฟาต้องการให้โยบมีความเข้าใจในความสูงความลึกความกว้างความยาวของพระปัญญาของพระเจ้าครับ การที่โสฟาพูดแบบนั้นเป็นในว่าเขาเองนั้นรู้มิติ แห่งความกว้างใหญ่ไพศาลของพระปัญญาของพระเจ้า นั้นจึงบอกให้โยบฟังว่า พระปัญญาพระเจ้านั้น <coughs> ยิ่งใหญ่มากมายเพียงไหนครับพี่น้องครับ มาถึงตอนนี้เนี่ยเราเห็น สิ่งหนึ่งนะครับ เป็นไปได้ครับว่าโสฟาเป็นคนที่มีความรู้มากอาจจะเป็นนักปราชญ์ในยุคนั้นนะ มีความรู้เกี่ยวกับพระเจ้าเยอะแต่เขาไม่มีความรักของพระเจ้าเลยครับเขาไม่มีความรักเลยไม่รู้จักความรักของพระเจ้าเลยครับ ดังนั้นในมิติอันกว้างใหญ่ไพศาลที่โสฟาบอกนั้น ว่าโยบไม่รู้จักแต่โสฟาจึงต่างหากครับที่มีตามืดบอดมองไม่ได้เห็นความรักของพระเจ้า นะครับพี่น้องครับโสฟาบอกว่า พระปัญญาของพระเจ้านั้นมีมาก มากเป็นสองเท่า หมายถึงอะไรครับคือหมายถึงว่าพระปัญญาของพระเจ้านั้นบริบูรณ์ครับ สมบูรณ์แบบ perfect ไม่มีที่ติดังนั้นพระเจ้ามีปัญญามากกว่าโยบ และอาจจะกล่าวได้ว่าปัญญานั้นมีสองด้านนะมีสองด้านปัญญาลักษณะของปัญญามีสองด้านมีด้านเล็ก ด้านเล็กนี่แหละครับเป็นด้านที่มนุษย์มองเห็นแต่ด้านใหญ่ด้านกว้างด้านลึกที่ด้านที่มหาศาลเนี่ยมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่มองเห็นเพราะพระองค์ทรงสัพพัญญูใช่ไหมครับ ดังนั้น โซฟาก็บอกว่าพระเจ้าพระองค์ทรงรู้ทุกสรรพสิ่งพระองค์ทรงรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโยบและพระองค์ทรงสามารถลงโทษ โยบได้มากกว่า ที่โยบรู้ซะอีก พี่น้องครับ โสฟากำลังบอกโยบว่า ท่านเจอแค่นี้เนี่ยมันยังน้อยไปนะโยบ เพราะว่าความผิดความบาปที่ท่านทำเนี่ยมันมีมากกว่านี้ ท่านไม่รู้เหรอว่าถ้าพระเจ้าทรงประมวลผลแห่งพระปัญญาของพระองค์ทั้งหมดแล้วเอาความผิดของท่านเนี่ยโทษของท่านจะหนักยิ่งกว่านี้นะฮะโอ้โหพี่น้องครับ เขาไม่ได้สนใจเลยนะครับว่าโยบสูญเสียครอบครัวสูญเสียลูกสูญเสียทรัพย์สมบัติทุกอย่าง และก็สูญเสียสมรรถภาพของชีวิต นะ เขาไม่ได้สนใจตรงนั้นเลยครับสนใจแต่คำพูดของโยบ พี่น้องที่รักครับเราเห็นว่านี่เป็นความ เศร้า ซ้อนความโศกนะที่เกิดขึ้นกับโยบจริงๆเลยนะครับ ในข้อเจ็ดนะครับโสฟาบอกว่าท่านจะหยั่งรู้ความลี้ลับของพระเจ้าได้หรือท่านจะหยั่งรู้ความไพบูลย์ของพระองค์ได้หรือ นะครับคำตอบก็คือไม่มีใครสามารถหยั่งรู้ความล้ำลึกของพระเจ้าได้นะครับ โยบก็บอกว่า เขาไม่เขาไม่เคยอ้างนะครับว่าเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพระเจ้า แต่สิ่งที่เขารู้คือเขายึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตของตัวเขาเอง โยบซื่อเอ่อมั่นใจในตัวเองว่าเขาไม่ทำผิดต่อพระเจ้า นะครับ พี่น้องครับอันที่สามครับ โสฟากล่าวหาโยบอันที่สามคือ โยบคิดแบบนี้ไงคุณมั่นใจแบบนี้ไง คุณน่ะหัวดื้อหัวแข็ง ต้องกลับใจ นะ <coughs> ในข้อสิบสาม สิบสี่บอกว่าถ้าความชั่วอยู่ในมือท่านจงทิ้งเสียให้ไกลอย่าให้ความอาธรรมอยู่ในเต็นท์ในเต็นท์ของท่าน นะครับ คำพูด ของโสฟาเป็นคำพูดที่ให้กำลังใจไหมครับ ไม่เลยครับเป็นการปักปำโยบอย่างชัดเจนว่าให้โยบกลับใจ นะครับ และบอกว่า ให้กลับใจเถอะเดี๋ยววันคืนมันก็ผ่านไปเดี๋ยวท่านวันพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาท่านก็จะลืมวันนี้แล้วล่ะ นะครับ กำลังบอกว่า ทุกอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับ พี่น้องครับ โสฟาเองนะครับ กำลังบอกโยบว่าถ้าโยบต้องการพระพรต่างๆจากพระเจ้าที่โสฟาพูดไปเนี่ย นะครับในข้อตั้งแต่ในข้อ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะ โยบต้องกลับใจและสารภาพบาปของโยบ โสฟากำลังจะล่อลวงโยบใช่ไหมให้ทำไมครับ ให้ต่อรองกับพระเจ้าให้บอกกับพระเจ้าแล้วสารภาพบาปกับพระเจ้า อันนี้คือสิ่งที่ โสฟา หรือมารซาตานต้องการให้โยบทำครับ ซาตานต้องการให้โยบทำ นะครับเพราะว่าอะไรฮะ ซาตานบอกกับพระเจ้าว่าโยบยำเกรงพระเจ้า เปล่าๆหรือ นะครับเขายำเกรงพระองค์เพราะเขาไม่ได้อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า พี่น้องครับ ซาตานกล่าวหาโยบว่าโยบมีความเชื่อเพราะเขาต้องการผลประโยชน์ เขาต้องการโยบต้องการความเจริญรุ่งเรืองเพื่อแลกกับการเชื่อฟัง พี่น้องครับถ้าโยบทำตามคำแนะนำของโสฟา แสดงว่าโยบ กำลัง ทำตามในสิ่งที่มารซาตานกล่าวหาเขาครับพี่น้องครับโยบไม่ได้มีความเชื่อที่ต้องการแลก กับความเจริญรุ่งเรืองอันนี้เป็นสิ่งที่โยบ มีความเชื่อที่ถูกต้องนะครับพี่น้องครับเราเชื่อพระเจ้าเราเชื่อวางใจพระองค์ไม่ใช่ว่าการเชื่อฟังของเราจะเป็นเหตุทำให้เราเจริญรุ่งเรืองมันคนละเรื่องกันนะครับการเชื่อฟังของเราเป็นเหตุทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยในชีวิตของเราเพราะการเชื่อฟังของเรานั้นเป็นการเชื่อฟังที่สอดคล้องกับการเชื่อฟังของพระเยซูคริสต์นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ดังนั้นครับ ในข้อสิบห้าครับ ในบทที่สิบสามข้อสิบห้าบอกว่าถึงแม้พระองค์จะทรงประหารเขา เขาก็ยังทรงเขาก็โยบก็ยังวางใจพระเจ้า ดังนี้พี่น้องครับเราเห็นว่าโยบยังยืนหยัดมั่นคงในความสัตย์ซื่อของเขาแม้ว่าเพื่อนจะกล่าวหาเขาต่างๆนานาก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่โยบยังคงไม่เข้าใจคือเหตุผลของพระเจ้าที่ให้เขาพบกับความทนทุกข์ทุกวันนี้ครับเอาละครับพี่น้องที่รักครับวันนี้ก็กินเวลามาพอสมควรแต่ขอบคุณพระเจ้าวันนี้ไม่มีกลุ่มอธิษฐานครับนะผมก็ใช้เวลาได้เต็มที่ขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องครับแล้ววันพรุ่งนี้เรามาดูครับว่า โยบจะตอบโต้โสฟาว่าอย่างไร วันพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ